ก็กำลังเริ่มเก็บแล้วนะคะ
ใส่รถไปนี่แต่พอตอนเช้าถ้ารถอยู่ประมาณนี้ ไม่ใส่เลย เมื่อวันจะเดินไปอาบน้ำใส่ พอดีก้าวออกจากห้องน้ำเนี่ยเปิดประตูเลยเจ้าของน้ำใส่ไปเลย ไม่กล้าออกเลย เปิดประตูมอง
ถ้าเป็นน้ำตาหวานนะแต่เรา
ห้ามเลย
ยังต้องเจอของปีเข้าไปในห้องน้ำ เอาของอยู่เรียนไป
เล่าอาการให้ FC ฟังหน่อยฟิล์ม วันนี้เหตุการณ์ไอ อาการปกติดีครับ
ตอนนี้อาการก็
ท่าทางเหมือนจะใจดีกว่าที่เรานะวันนี้
อารมณ์ดีอยู่นะคะ
ใจดีครับ แต่ต้องดูไปอีกหน่อย <laughs> เพราะว่ามะม่วงเริ่มหวานแล้วครับ
คลายออกมาแล้ว
มะม่วงเริ่มหวานแล้ว
เดี๋ยวเราเขี่ยเอาเม็ด
ทำไมเขาถึงคายออกมาคะคุณตา
ฟิล์ม
ฮะ
เดี๋ยวเราเขี่ยเอาเม็ดมะม่วงนะ
ทำไมเขาถึงคายมะม่วงออกมา
โอ้ เขากินแต่เนื้อมันเขาคายเม็ดมันออก
เดี๋ยวเราเอาเม็ดไปปลูกเด้อ ให้เก็บไหมพ่อเสก เอากินเร็ว
เบียนมาเห็นไหม
มะม่วงอย่างอร่อยเลยพ่อเสกเอ้ย เสกมะม่วงอร่อยอร่อย มายิงตัวช่วยหน่อย ยิงมุมตัวให้มา ยิงจอชมพู่ตัวเฮ้ย เออ ยิงไปทางที่เฮ้ย เออ เปล่า
วันนี้น้ำมันไหลแรงไหมคะคุณตา
ก็วันนี้รู้สึกว่าจะออก ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ขมับก็ออกแรงอยู่นะแต่ว่าที่ลึง ถ้าวันไหนออกแรงๆก็จะเปียกหมดเลยแต่วันนี้รู้สึกว่า ออกแต่ไม่เท่าไหร่ ออกไม่แรงเท่าทุกวันนะครับแน่แน่แน่
แน่
ที่ตกใส่นะ
ใจ ใจทั้งช้างตกใจทั้งควาน
ป้าลืมไปจับปลา
ก็บอกไม่อาสั่งเลยแต่ก็โดนกูเลย
ตุ้งตัวเลยนะ
มา
แน
เห็นไหม่ มา
เฮ้ยเฮ้ย
หันไปแล้วนะคะ
มาเห็นไหมมา
แน่แน่
อี เมื่อกี้ตกใจน่าจะตกใจเป๊ปซี่หรือเปล่า เป๊ปซี่เดินมาถึง
เป๊ปซี่ออกมาเร็ว
ไปเก็บที่มาหน่อยเลย
ไปข้าวออกมาเลยไป
ข้าวออกมาเลยป้า
เป๊ปซี่
ของเริ่มจ้าแล้วเจน โอ้โหคายเม็ดออกกินแต่เนื้อมันครับ สุดยอดมากครับ ดูคายออกครั้งหนึ่งนี่เยอะเลย
เด็กไง
วันนี้มีแต่มะม่วงนะคะ กล้วยหมด
ครับกล้วยยังไม่มา มาลงมา มา มาเห็นไหม พลังทุกที่ขอเลย ของอร่อยอร่อยหวานหวานมานี่
เด็กเอ้ย
เจนมาเฮ้ย
เด็ก
อีมาไหน
ฮะ เดี๋ยว
มาให้มา
รถเมล์โว้
มานี่นะ
แล้ว
ตลอด
ตีลบตีลบ
โลเป้าเหรอติดตัวโลเป้าเหรอ ดูครับตัวโลไปแล้วไปแล้ว
โอ้หรือยัง
เบเบเจียงกีเบื้องปามเบเบมุดเจียงกีแล้วคอหังกีเลย
แต่พี่ยังช่วยกัน
มาเห็นไหม
เออ เป๊ปซี่
จีแล้วปามถอยปามก็ยิงโอเคถอยเอ๊ะ มากันมา มามาเฮ้ย เฮ้ยมาขึ้นมามา
มองไฟเด้อมาก มองไฟเด้อจำปะนอก
มา
ตัวโลกได้ตัวโลกม่วงนะ
มากันมา อี มากันมามา
มะม่วงสุกมะม่วงสุก
กินมาบ้าง ป้าในบัญชีเป็นบีปาม เอออี มา มากันมามา
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าซื้อแล้ว
ตอนนี้เตือนไม่ค่อยฟังแล้วนะคะ
ว่าบึ้งกับถอยละที่
มองมาแล้วมองมาแล้วถอยก่อนถอยก่อน
เราจะล่างที่กิน
พ่อพายค่อนข้างหวงมูลข้างนี้มากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
พ่อปั๊ม
ในลาลาจุ่มแม่กับบุญตัว ลาจาน
เด็กเนี่ย น้ำแต่แล้วนะ
ป้ายีราป้า เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ป้าเด็กเนี่ย
เอาปามา ลาเลยลาเลยย่อยบุญเลยย่อยต่อย
ไปแล้วป้า
มาเห็นมาเฮ
เด็กเนี่ย้ เด็กเอ้ย
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ
มา
เอา
เอาอยู่ไปเรื่อย
ตา
เร็วๆ เออโอเคเลยไม่เป็นไรหรอกเอ้า
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากช้างมีอาการตกมัน
ไอ้กูตรงนี้ลง
ก็ต้องใช้การระมัดระวังนะครับ
ไอ้กูลองกูเรา
อันนี้ถ่ายทอดถ่ายให้ดูนะครับ เพื่อเป็นการศึกษานะครับ ไม่ใช่ว่า
ถอยปามถอย
มา เฮ้ยเฮ้ย
เด็กเอ้ยเยอะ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 
เฮ้ย
ก็ต้องระมัดระวังทั้งคนและช้างนะคะ
มาเลยมา มากันมา
เพื่อ ป้องกันอันตรายนะคะ
โอ
นู่นทาง้เอาอีกเลย
เริ่มจะมีความสามารถสูงแล้ว
พอแล้วบอกตุ
โอ้ยเจ๊ ทุกเวลาทุกเลย
ชิมแล้วได้
ทีเราเราแรงการละมัง เลยจากที่ยังบอกจะเรียนก็บ้าจมูกในแซงกับเขา
พอลองเลยลุงลองพอเด้อ ทางพอลองดู
เรียนทุกคน
ไม่ได้ปลาพอซ้ำตั้งเลย ชิมเรียบร้อยเลย เด็กไง
จากเรียนยังตอนจากเรียนที่
ทางคอลองดูคอลอง ไอ
ยิง
เยอะเยอะ
ตุลาดีๆยังทุ่งตั้งเตือนรู้หมด
เด็กไง
เรียกที่
แล้ว
มา เดิน
ไอ้กูไม่ได้รู้ชูไม่ได้แต่ได้
เดินเดิน
แล้วกวางกิ้วลอทางกี้
เดินเดิน
เนาะ
หันไปแล้วนะคะ
เดินแล้ว เดินแล้วมา
เด็กเอ
เดิน้แล้ว
ย
อยากเท่เยอะ
เด็ก
เดินแล้ว
บอกไม่ฟังแล้ว
เด็กเอ้ย
เดินมวยแล้วมา
เยอะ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 
เดินแล้ว
เด็ก
คอมันจะโดน จับเนี่ย
ยืนตรงนั้นแหละปา ถอยถอย
เฮ้ยเบนเบนช่วยมาหน่อยฮะ
แน่เด็กแน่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 
เบนเบน
แน่ แน่เด็กแน่แน่ อยู่ไว้อยู่ไว้
ถ้าไม่มีผลไม้เอาไว้ล่อนี่ไม่ยอมหันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เก็บมูลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องพลายหนุ่มเสกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ